และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนวัดคงคาราม คุ้มมั่นพุมมระประชาสรรค์จังหวัดชัยนาทสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ การจัดการเรียนแบบ Active Learning ของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
Hello, my name is Panta Shimshir. My nickname is India. I am a student at Wat Kongkharam School. Today I will report K K R News.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลตาชิมเฉิด ชื่อเล่นชื่อน้องอังกฤษ โรงเรียนวัดคงคาราม ตอนนี้เราอยู่กับรายการ เคเค
เค เคอาร์
อาร์ News นะคะ
News นะคะ วันนี้เรามีข่าวดีอะไรมาฝากกันบ้างคะ
วันนี้เรามีข่าวดี การเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนมาฝากครับ ทางโรงเรียนให้นักเรียนและผู้ปกครอง ทุกคนเข้ามาในโรงเรียน โดยจะต้องสวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกคน เพื่อความปลอดภัยครับ โรงเรียนของเราได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากการประเมินของกรมอนามัย
พบกับช่วงต่อไปของรายการเรา ช่วงของความสนุกพร้อมความรู้ในช่วง On Tour รอบรั้ว เค เค อาร์ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมไผ่บางเวยครับ
ผมนิชพาเหลืองครับเราสองคนในช่วงออนทัวร์รอบรั้วเค
พบกับพวกเราสองคนในช่วงออนทัวร์รอบรั้ว เคเคอาร์ครับ
เคอาร์ครับไปกันเลย
ไปกันเลย โหนี่โรงเรียนเรามีอ่างล้างมือด้วยเนาะ เป็นยังไงบ้างครับกับโรงเรียนของเรา
ดีมากเลยครับ
พบกับพวกเราสองคนได้ที่ออนทัวร์รอบรั้วเคอาร์ครับ
เราสองคนได้ที่ออนทัวร์รอบรั้วเคเคอาร์ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศรอบๆโรงเรียนของเรา
โรงเรียนของเราบรรยากาศดี และเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ
แต่ด้วยในขณะนี้สถานการณ์ของจังหวัดชัยนาทได้งดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โรงเรียนวัดคงคารามของเราได้จัดอบรมคุณครูทำสื่อแอนิเมชันเพื่อการสอนออนไลน์
โดยมีท่านดอกเตอร์ละออวิไล ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการอบรม พร้อมทั้งให้แนวทางเพื่อพัฒนาสื่อการสอนให้ตอบสนองการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ในส่วนของการ ดำเนินการตามโครงการจัดทำสื่อ นี้ถือเป็นเรื่องดีและเรื่องที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของการสอน ซึ่งสื่อนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้สำหรับการสอน ขอเป็นพลังที่จะเติมเต็มและสร้างสรรค์ให้กับคุณครูด้วย
วันนี้พวกเราชาวโรงเรียนวัดคงคารามคุ้มมั่นคุณพระประชาสรรค์นะครับ ได้จัดอบรมครับการทำสื่อแอนิเมชันนะครับสำหรับ การเรียนรู้นะครับ ให้คุณครูได้ทำสื่อด้วยตัวเองนะครับ เพื่อจะได้สอดคล้องกับเนื้อหาที่คุณครูสอนรวมถึงใบงานที่คุณครูได้ออกแบบไปนะครับ เพื่อให้เข้ากับการสอนการเรียนรู้งด onsite นะครับ ให้เข้ากับการเรียนออนไลน์นะครับ หรือว่า on hand หรือว่า on demand on ต่างๆ เพื่อ ปรับการเรียนรู้ให้เข้ากับกระบวนการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับนะครับว่าสื่อหลังจากอบรมแล้ว เราได้สื่อวิชาอะไรบ้าง แล้วแต่ละวิชาเป็นประโยชน์อย่างไรแค่ไหน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการบวกเลขหลักเดียวของระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะครับ การบวกเลขหนึ่งหลักหรือหลักเดียว สิ่งที่ต้องรู้ รู้ความหมายของจำนวนนับ เช่น หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิ่งของหนึ่งสิ่ง หรือแทนด้วยจำนวนสิ่งของหนึ่งหน่วย
เรื่อง การนับจำนวนหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เราจะมาเรียนเรื่อง sports หรือกีฬากันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาต่างๆกันก่อนนะคะ Football Football Basketball Basketball.
การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายสำหรับจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับโดยใช้เลขโดด สิบ ตัวด้วยกัน คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข่าวสารดีๆที่นำมาฝากในวันนี้ ติดตามข่าวสารดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage โรงเรียนวัดคงคารามค่ะ
เฟซบุ๊กแฟนเพจโรงเรียนวัดคงคารามครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ภายใต้กำกับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ท่านดอกเตอร์อดุลศักดิ์บุญอเนก เป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สอดคล้องเป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐและกระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการเดชาบุตรพรหม ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ร่วมกับศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่ ในการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ปรับรูปแบบการเรียนรู้ของผู้เรียน เปลี่ยนเทคนิคและวิธีการสอนของครู โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม สามารถสังเคราะห์เป็นกระบวนการเรียนรู้และภูมิปัญญา เพื่อต่อยอดพัฒนาเป็นนวัตกรรมของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย จึงมุ่งเน้นให้ครูและบุคลากร เรียนรู้เพื่อการสอน สอนเพื่อการเรียนรู้ โดยยึดกระบวนการดำเนินงานของพอกวิทย์โมเดลเป็นหัวใจสำคัญ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมและกำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้ เรียนรู้จากการลงมือทำ ปฏิบัติกิจกรรมจนเกิดทักษะ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ ที่เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยผู้เรียนสามารถออกแบบการเรียนรู้ ค้นคว้า จุดประกายความคิด ประดิษฐ์สร้างสรรค์ ร่วมกันสังเคราะห์องค์ความรู้จนก่อเกิดเป็นนวัตกรรม และพัฒนาต่อยอดเป็นฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สิบเจ็ด ประการ ตามเป้าหมายของสหประชาชาติเพื่อโลกอนาคต การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ภายในสถานศึกษา ได้เชื่อมประสานการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร เช่น บุคลากรผู้เชี่ยวชาญ องค์ความรู้ แหล่งเรียนรู้และทรัพยากร ก่อเกิดเป็นความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้มีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร ต่อยอดพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จ ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั่นคือ นาตะมวยไทย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ยั่งยืน หนึ่งในนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยเริ่มก่อตั้งเป็นชุมนุมเพื่อฝึกศิลปะการต่อสู้ แม่ไม้มวยไทยและเพลงดาบ ศูนย์การเรียนรู้บ้านหลังเรียนได้บ่มเพาะต่อยอดการเรียนรู้ของผู้เรียนตามความสนใจ ส่งเสริมให้กล้าคิดกล้าแสดงออก คิดริเริ่มสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมการแสดงการต่อสู้ แม่ไม้มวยไทย จากนั้นได้พัฒนาการฝึกซ้อมตามรูปแบบกิจกรรมมวยไทยเจ็ดขั้นตอน ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ผู้เรียนต่อยอดจากการเรียนรู้ในห้องเรียนทั้งแปดกลุ่มสาระ สู่การบูรณาการผ่านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ออกแบบฝึกซ้อม รังสรรค์เป็นการแสดงบนเวทีการแข่งขันน้อยใหญ่ จนกระทั่งประสบความสำเร็จ ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย พร้อมเงินทุนการศึกษารวมทั้งสิ้น หกแสน บาท จากความสำเร็จสู่การถอดบทเรียนขยายผลองค์ความรู้ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนและหน่วยงานที่เข้ามาศึกษา ต่อยอดสู่การบริการชุมชนในการแสดงพิธีเปิดต่างๆ และได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เผยแพร่วัฒนธรรม ค่ายเยาวชนไทยสิงคโปร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ประเทศสิงคโปร์ และได้เผยแพร่ศิลปะการต่อสู้มวยไทย งานมหกรรมมวยไทยเอ็กซ์โป สองพันสิบแปด ระดับนานาชาติ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จังหวัดบุรีรัมย์ และโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้สังเคราะห์กิจกรรมนาตะมวยไทย ให้เป็นนวัตกรรม บ้านหลังเรียนนาตะมวยไทย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ยั่งยืน ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ซึ่งถือเป็นความสำเร็จของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง และก่อให้เกิดความยั่งยืน
จาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนวัดคงคารามคุ้มมั่นภูมิระประชาสรรค์ครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
ทางโรงเรียนนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนนะครับโดยน้องพิธีกรทั้งสองคนนะครับได้พาไป
ค่ะ
on tour รอบรั้ว เค เค อาร์ ไปชมมาตรการในการป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการจุดคัดกรองครับน้องแอร์
ค่ะ
การตั้งโต๊ะเพื่อเว้นระยะห่างในห้องเรียนและได้นำสื่อการเรียนการสอนนะครับที่ได้จากการไปอบรมนะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักเรียนครับ
ค่ะ ค่ะ และในลำดับต่อไปค่ะพี่มีนเป็นวี
ครับ
ที อาร์ ของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยค่ะ กับกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning ค่ะพี่มีนทางโรงเรียนนะคะ
ครับ
ได้จัดกิจกรรมในรูปแบบของ Active Learning และบูรณาการหลากหลายกิจกรรมค่ะเพื่อส่งเสริมทักษะให้กับน้องๆนักเรียนในรูปแบบต่างๆค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ